สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เลิกงานแล้วอยู่ที่ แถวที่ทำงานนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ เลิกงานประมาณบ่ายสามครึ่ง แต่ว่ายังมีลูกค้าก็เลยต้องกลับ4 โมงนะคะ ตอนนี้ที่ นะคะที่ทำงานของเราตรงนี้ร้านอาหาร เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะเป็นร้านอาหารที่เราทำงานนะจ๊ะ เห็นไหม นี่ตอนนี้เงียบๆค่ะ เพราะว่ายังไม่มีลูกค้า นี่นะคะ ตรงข้ามกับสนามเบสบอลเลย นี่บรรยากาศก็จะมี ร้านอาหารเยอะมากค่ะ แถวนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อพาร์ตเมนต์นะคะ เห็นไหม ตอนเย็นเราจะไปเรียนนะคะ ที่โรงเรียน เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปเลิกงานแล้วก็ชีวิต หลังเลิกงานแล้วก็ไปเรียนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะโชว์ว่า ตรงนี้มันจะเป็น สนามเบสบอลที่เขากำลังทำไฟในวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นอย่างไรบ้างจ้ะ นี่จ้า ด้านนั้นนะคะ จะเป็นไฟที่เขากำลัง มีคริสต์มาสนะคะ เขากำลังเตรียมอยู่นะ เห็นไหมนี่ เห็นไหม ตอนนี้นะคะเขากำลังเตรียมอยู่ แต่ว่าเราอ่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ กลับบ้านก่อน แล้วเราก็จะพาไปเรียนที่พาไปโรงเรียนที่โรงเรียนภาษาอังกฤษที่เราไปเรียนตอนเย็นนะคะ นี่โอ้ยอันนี้ก็ยังมีไฟอยู่ ไม่ใช่มี เขาประดับวัน ฮาโลวีนนะคะ ควันหลงจากฮาโลวีนจ้ะ เห็นไหม นี่ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านเบียร์นะคะ เห็นไหมเบียร์ เต็มไปหมดเลย จะเป็นแท็บนะคะ ที่เขา เอาไว้แบบเบียร์นะคะ มีเบียร์เต็มไปหมดเลยค่ะนั่นน่ะ นี่อันนี้ก็เป็นทางเดินกลับบ้านนะคะ คนก็เดินตากฝนนะคะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ทางที่เขา มีทางเดินกลับบ้าน ทางเดินกลับบ้านก็แบบ ไม่ไกลเท่าไหร่จากที่ทำงาน ฝนก็ไม่ตกหนักเท่าไหร่นะคะ เราไม่จำต้องใช้ร่มก็ได้ เราจะเดินทางกลับบ้านนะคะ มาเม้าท์มอยกันว่าทำงานเป็นไงบ้างวันนี้ จะบอกว่าวันนี้เราทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟครั้งแรกนะคะ ก็คือรับเมนูอาหารลูกค้า แต่ว่าไปคุยกันที่บ้านดีกว่า เพราะว่าฝนตก อันนี้ก็จะเป็นทางเดินกลับบ้านนะคะ เดินไปประมาณ8 นาทีก็ถึงแล้ว ไฟตรงนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ เขาทำแบบวันคริสต์มาส นี่เห็นไหม นี่นะคะไฟที่เขากำลังทำ แต่ว่าเขาจะทำแบบด้านในสนามเบสบอล เดี๋ยวพามาดูนะ วู้หนาวมากค่ะเพื่อนๆ คือเดินไปแล้วก็คุยไปดีกว่า จะได้เมาท์มอยก่อนถึงบ้านนะคะ แต่ว่ามันจะสั่นนิดนึงนะเห็นไหม วันนี้ทำงานเป็นวันแรกที่แบบว่าไปรับออเดอร์ลูกค้า ไม่มีข้อผิดพลาดประการใดค่ะทำได้รับออเดอร์ได้นะคะ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็วันแรกที่ทำงาน กับ ร้านอาหาร อเมริกันนะคะ จะเป็นสไตล์ร้านอาหารอเมริกันจ๋าเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมี 155 โต๊ะนะคะ <laughs> เยอะมากนะคะ เดี๋ยว อู้ดูสิคะ อู้หนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านค่อยไปเม้าท์มอยกันต่อมันหนาว แขนแบบมือแบบมือแข็งแล้วค่ะตอนนี้ มีรถรับส่งนักเรียนด้วยค่ะ เห็นไหม รถรับส่งนักเรียนนะคะ เราก็ถึงบ้านแล้วมารีวิวกันว่าวันนี้ทำงานครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง คือทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟครั้งแรกนะคะ แต่ก่อนก็ทำที่ร้านนั่นแหละ แต่ว่าเป็น เขาให้เรา train งานก่อนก็คือเป็น food runner นะคะ ก็แค่เสิร์ฟอาหาร แต่ว่ายังไม่ได้รับ ออเดอร์จากลูกค้า วันนี้เป็นวันแรกที่เรารับออเดอร์จากลูกค้ามีความ ตื่นเต้นมากนะคะ แต่ว่าโอเคทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไร ผิดพลาดแค่แบบนิดเดียวก็คือเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือเขาก็จะให้เครื่องเรามาใช่ไหมเครื่องแบบว่า เป็นเครื่องเล็กๆเขาเรียกว่า POS นะคะ เวลาลูกค้าสั่งอาหาร เราก็แบบจิ้ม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 แล้วก็ ส่งส่งส่งไปให้กับครัว ครัวก็ทำอาหาร ครัวก็ทำอาหารเสร็จเราก็ ไปเอาอาหารจาก ที่ครัวนะคะ แล้วเราก็ไปเสิร์ฟกับลูกค้า แล้วเวลาลูกค้าสั่งเครื่องดื่ม เราก็จิ้ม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 แล้วก็ ส่งไปแล้วก็ เขาก็ทำให้เรานะคะ บาร์ก็ทำให้เราแล้วเราก็เอาไปเสิร์ฟนะคะ แล้วทีนี้ เวลาคิดเงินนะคะ เราก็ต้องเป็นคนคิดลูกค้าจ่ายบัตรเครดิต ลูกค้าจ่ายเงินสดนะคะ เราก็ต้องเป็นคนรับออกมา แล้วก็ ทอนเงินให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ ค่ะเวลาเลิกงานนะคะ เราก็จะได้รับเงินสดที่ลูกค้า จ่ายเงินนะคะ วันนี้นะคะคือแบบฉันงงๆมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินสดมาใช่ไหมคะ จ่ายมาประมาณ2โต๊ะนะคะ ก็จ่ายเป็นเงินสดประมาณ100กว่าเหรียญเนาะ2โต๊ะรวมกันนะคะ รวมทิปด้วยเขาให้ทิปเราก็ให้เยอะอยู่นะ ก็ให้เยอะอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราบริการเขาดีเขาก็ให้ทิปเรามาเยอะใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เราเอาเงินที่เราแบบรับมาจากลูกค้าทั้งหมดน่ะ คือจ่ายค่าอาหารแล้วก็จ่ายค่า อาหารแล้วก็รวมทิปด้วย แล้วก็เราได้รับมาแล้วเราก็ไปให้กับผู้จัดการผู้จัดการก็ให้เรามาหมดเลยอะให้ทิปที่ให้เงินที่ลูกค้าจ่ายค่าอาหารแล้วก็ให้ทิปเรามาหมดเลย เรายังงงๆว่าแบบเอออะไรวะงง ยังไม่เข้าใจระบบนะคะ เขาก็อธิบายแต่เราฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าตื่นเต้นกับเงินสด oh my god ฉันได้รับเงินสดครั้งแรก เด็กเสิร์ฟได้เงินเยอะนะคะที่นี่ ได้เงินเยอะเพราะว่า ลูกค้าให้ทิปเยอะนะคะ ที่นี่เขาจะมีกฎว่าจะต้องให้ทิปพนักงานกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เป็นกฎหรอกแต่ว่า ควรที่จะให้อะต้องเขาก็ให้กันเกือบทุกคนนะคะ ที่นี่ก็คือประเพณีของคนอเมริกันก็คือต้องให้ทิปนะคะ ต้องให้ทิปเวลาที่ไปใช้บริการนะ แล้วทีนี้ เราก็ดีใจมากวันนี้เราดูแลลูกค้านะคะ3โต๊ะค่ะ โต๊ะหนึ่งก็มี7คนโต๊ะใหญ่นะคะ ครั้งแรกให้เราดูแลแบบโต๊ะใหญ่เลยอะพระเจ้าจอร์จคือ ตอนแรกไปรับลูกค้าฮะ what ก็คือแบบ ฮะ7คนให้ฉันรับคนเดียวเนี่ยนะก็คือ7คนให้เราไปรับ ออเดอร์ลูกค้าคนเดียวนะคะ ก็คือแบบตื่นเต้นมากแล้วบาร์เขาก็บอกว่าฮะ เขาก็ถามว่า7คนให้เธอคนเดียวโต๊ะใหญ่เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราไปรับออเดอร์กับลูกค้านะคะ ตอนแรกก็แบบก็บอกเขาไปตรงๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ บอกลูกค้าไปเลยว่า โทษทีนะวันนี้นะคะ ฉันอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเป็นวันครั้งแรกของฉันนะคะ ฉันก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วเราก็แบบขอบคุณลูกค้าที่บอกว่า Thank you for your patience นะคะ ก็บอกเขาไปว่าI appreciate you so much นะคะ บางทีก็บอกเขาไปว่า บอกเขาไปว่าอะไรนะ You are the best customer I ever had because today is my first time แล้วก็บอกเขาไปประมาณนี้ เขาก็แบบ thank you, thank you so much เขาก็บอกว่าเขาก็แบบappreciate เรานะคะ ก็คือ เราก็บริการเขาดีนะคะทำให้ดีที่สุดเขาก็ให้ทิปเรามาเยอะนะ บางโต๊ะก็ให้มา 20 เหรียญเลยอะไรประมาณนี้20 เหรียญก็ประมาณ 600-700 นะคะ ก็ได้เยอะอยู่แต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการบริการของเรา ถ้าเราบริการดีเขาก็ให้ทิปเราเยอะนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขา ชอบให้ทิปเยอะอยู่แล้วนะคะ ครั้งแรกก็ ทำไอ้เครื่องนั้นน่ะไม่ค่อยเป็น คือเขาสอนมาแล้วแต่เขาไม่ได้สอนเยอะนะคะ คือมีปัญหาอะไรก็ manager ก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะวิ่งวิ่งวิ่งไปหา manager ก็บอกเออกดทำให้หน่อยเออช่วยทำให้หน่อยหาไม่เจอ บางทีก็แบบลนลาน จนแบบเออแต่ว่าต้องพยายามที่จะไม่ลนลาน ก็เลยบอกลูกค้าไปว่าอาจจะช้าหน่อยนะ เธอต้องแบบ ลูกค้าก็ใจดีมาก มีแต่คนใจดีนะคะบางคนบอกว่าไม่เป็นไร it's your first time take your time เขาก็บอกประมาณนี้นะคะ ใจดีมากจนแบบจะร้องไห้มีความแบบเออน่ารักนะคะ ก็วันแรกผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ มีความแบบอยากจะร้องไห้เพราะว่า วันนี้เราก็รับลูกค้าเยอะอยู่นะ3โต๊ะก็จริง แต่ว่าทำตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะ เราก็แบบลูกค้าเวียนมาเวียนมาแล้ว host ใช่ไหมคะเขาจะมี host คนดูแลหน้าร้านเอาลูกค้าไปนั่ง ให้ลูกค้าแบบ เรามาเยอะมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบ ให้ลูกค้าเรามาเยอะมาก บางทีแบบเออเด็กเสิร์ฟคนนั้นยังไม่มาช่วยไปรับลูกค้าให้หน่อยอะไรเงี้ย เราก็ไปรับโต๊ะเขาให้แล้วเราก็ได้เงินนะคะได้ผลประโยชน์อยู่ ค่ะวันนี้นะคะก็มารีวิวการทำงานครั้งแรกนะคะ ก็มีความสนุกที่ได้คุยกับลูกค้า แต่ว่าการฟัง ก็อาจจะแบบ ฟังได้แต่ว่า ยังไม่ค่อยฉะฉานมาก แต่ว่ารับออเดอร์ลูกค้าได้หมดเลยนะคะ แล้วก็โอเค ทำงานไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงาน บางครั้งก็ ฟังไม่รู้เรื่องก็บอกไปว่าขอบคุณมากเลยนะที่แบบช่วยฉัน แล้วก็เขาก็ช่วยนะคะ ถามใครๆเขาก็ช่วยหมด เขาบอกว่าเออครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ เพื่อนๆก็ใจดีไม่ได้แบบเลวร้ายขนาดนั้น แต่เขาก็แบบ คนที่นี่นะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าพนักงานหรือว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะพูดตรงก็โอเคก็ดีไม่มีแบบว่ามากดกันทีหลังนะคะ ก็คุยกันตรงๆประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะพาไปรีวิวไปโรงเรียนกันนะคะ ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าทำงาน ไม่มีเวลาทานข้าวเท่าไหร่นะคะ ทานข้าวไม่อร่อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะก็คือชุดทำงานของเรานะคะ ก็จะใส่กางเกงยีนนะคะ แล้วก็ใส่เข็มขัดสีดำแล้วก็มี ผ้ากันเปื้อน แล้วก็มีรองเท้าสีดำ นะคะ ก็จะประมาณนี้กางเกงยีนสี น้ำเงินนะคะ นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนกันจ้า แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ5:30 5:40แล้วจะ6 โมงแล้ว คืออากาศข้างนอกคือ เป็นมืดครึ้มมากนะคะ ต้องใส่หมวกเพราะว่ามันหนาวแล้วก็ฝนตก คือไม่อยากแต่งตัวอะไรมากมาย ก็เอาเสื้อของ แฟนมาใส่นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเขาบอกว่ามันตัวใหญ่เกินไปแต่เราชอบใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่ไงก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่รองเท้าบูทนะคะ อากาศหนาวด้านนี้ก็จะเป็นของว่างเอาไว้ไปกินที่โรงเรียนนะคะแอปเปิลแล้วก็มี snack นิดนึง แล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีน้ำ ที่โรงเรียนนะคะเราไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะ เขาไม่มีโรงอาหาร แล้วทีนี้อาหารก็แพงนะในตู้หยอดเราไม่ชอบเท่าไหร่เราก็เลยต้องห่อพวกนี้ไปนะคะ แล้วก็น้ำไปด้วยนะคะจะได้ไม่หิวเวลาพักนะคะพักแค่5นาทีนะคะเดี๋ยวออกไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นชุดกันหนาวของเราแล้วก็มีร่มนะคะแล้วก็มีรองเท้าบูทเพราะว่าฝนตกแล้วก็หนาวถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทก็ไม่ได้นะคะ ค่ะไปกันเลยเดี๋ยวเผื่อจะไปซื้อหมวกที่ H&M ด้วยเพราะว่าอยากได้หมวกใหม่นะคะเผื่อมีเวลาว่างไปโรงเรียนกันเลยค่ะนั่งรถไฟไปนะคะเพราะว่าแฟนยังไม่เลิกงานเขาก็ไปรับอย่างเดียว ตอนกลางคืน ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเปลี่ยนสถานีนะคะจาก สายสีเขียวเป็นสีแดงนะคะ ไปที่ฟารังอันนอตเห็นไหมอันนี้ก็คือสถานีรถไฟนะคะ
Doors opening. This is a red line train to Shady Grove. When boarding, move to the center of the This is Metro Center. Transfer is available to the orange, silver.
ตอนนี้ก็ถึงสถานีโรงเรียนแล้วนะคะที่ ใช้เวลาประมาณ30นาทีค่ะ ฝนตกแรงมาก ฝนตก ฝนตกหนักมาก อันนี้คือทางเดินไปโรงเรียนนะคะ แล้วนี่ก็คือ H&M เพื่อนๆ แต่ว่าเราอะ ไม่มีเวลาไป H&M เลย เพราะว่า เหลือเวลาแค่ 10 นาทีเองต้องไปโรงเรียนแล้ว จะได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปดู โรงเรียนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ถึงโรงเรียนสอนภาษาแล้วค่ะ นี่นะคะทางเข้าไป ประมาณนี้ ตรงนั้นนะคะเป็นรถดับเพลิงก็เลยมีไฟสีแดง เราเข้าไปโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นแดงๆหน่อยนะ เพราะว่ามีรถดับเพลิงอยู่ข้างหน้านะคะ นี่นะคะก็จะเป็น ทางเข้านะคะ เป็น reception ที่ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินไปดูตรงโรงอาหารมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปที่โรงอาหารค่ะ นี่นะคะ มานี่ ค่ะ สุดทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงอาหารค่ะ โรงอาหารที่ไม่มีอาหารนะคะ มีแต่ตู้ machine เพื่อนๆนะคะ บรรยากาศก็เงียบๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็น ตอนเช้านักเรียนน่าจะมาเรียนเยอะกว่าตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ ที่เราบอกว่าเป็นตู้หยอดอาหารกิน ใครจะไปกินล่ะ ก็มีแต่พวกเนี้ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย พวกแบบอาหารพวกเนี้ย เนี่ย แล้วก็น้ำค่ะ ขนมประมาณนี้ก็ประมาณ 30-40 กว่าบาท แค่อันเดียว เป็นเงินไทยนะ ก็จะมีแค่นี้แหละ เป็นแค่ snack ถ้าไม่ห่อมาก็ ไม่ได้นะ แล้วก็เป็นไมโครเวฟ เห็นไหม ไมโครเวฟด้วย โรงเรียนไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องเรียนกันดีกว่า เนี่ย ห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องเรียนก็เล็กๆค่ะ ประมาณนี้ มีทั้ง เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ อุ้ยลืมถ่ายตอนที่เรา เรียนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวไปโรงเรียนแล้วก็ทำงานนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ เรียนเหนื่อยมากเลยนะคะ ปวดหัว มาก ราตรีสวัสดิ์นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย